สวัสดีค่ะ พวกเราเอ่อมาจากโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ หรือโครงการ ยู ทู ที นะคะ ของพวกเราได้พื้นที่ตำบลท่าเกษมจังหวัดสระแก้วนะคะ ผลิตภัณฑ์ของชุมชนของพวกเราก็จะมีทั้งหมด ด้วยกันสองแบบก็คือเสื่อกกแล้วก็ผ้าขาวม้า ซึ่งเสื่อกกเนี่ยจะออกมาในรูปแบบกระเป๋าที่ทำมาจากเสื่อกกนะคะ วันนี้ที่พวกเราจัดแสดงก็จะมีทั้งผ้าขาวม้าด้วยที่เป็นแบบนี้ก็จะเอามาจัดแสดงด้วยนะคะ เอ่อผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยถอดออกมาถอดอัตลักษณ์ออกมา จากศาลหลักบ้าน ซึ่งเป็น ส่วนรวมจิตใจของคนในชุมชนตำบลท่าเกษมนะคะ ซึ่งถอดออกมาได้ทั้งหมดด้วยกันผ่านสีสี่สีค่ะ ก็จะมีทั้งสีแดง สีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ ซึ่งแต่ละสีจะมีความหมายแตกต่างกัน สีแดงก็จะมีความหมายถึงความเชื่อ สีเขียวจะหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ สีเหลืองหมายถึงความสุข แล้วก็สีน้ำเงินหมายถึงความสุขุมค่ะ แบรนด์ของเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบรนด์ เอส อาร์ ไอ ซึ่งย่อมาจากคำว่าสี แต่ก่อนเนี่ย ตำบลท่าเกษมเราเนี่ยทำมีการทอผ้าขาวม้าแล้วก็ทอเสื่ออยู่แล้วค่ะ พวกเราโครงการ ยู ทู ที ก็ได้เข้าไปพัฒนาให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ ก็คือกระเป๋าแล้วก็ชุดเสื้อผ้าแฟชั่นค่ะ ก็เป็นการช่วยเพิ่มรายได้ให้กับคนในชุมชนค่ะ
สิ่งที่ได้จากโครงการนี้นะคะ ก็คืออันดับแรกเลยประสบการณ์ในการทำงานนะคะ การ ร่วมงานกับผู้อื่น แล้วก็ได้เรียนรู้ผลิตผลิตภัณฑ์ต่างๆ อย่างเช่น กก การย้อมกก แล้วก็ ต้นกำเนิดกก เนี่ยค่ะ แล้วก็ได้เรียนรู้การสานกระเป๋า และได้ส่งเสริมผลิตภัณฑ์ในหมู่บ้าน ยกระดับโครงการค่ะ แล้วก็ได้ความรักความสามัคคี
ดึงสิ่งที่ทุกคนแบบว่าเป็นความสามารถที่ทุกคนแบบแต่ละทางอะค่ะ ออกมาทำให้โครงการนี้มันแบบ พัฒนาได้ โครงการนี้มันสำเร็จลุล่วงได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่องทางจำหน่ายของเรานะคะ อยู่ที่เพจ Facebook ค่ะ ท่าเกษม Marketplace ค่ะ เข้าไปเลือกชมสินค้าได้นะคะ แล้วก็ในเพจเนี่ยเราจะมีการ โพสต์ทำคอนเทนต์อะไรต่างๆเกี่ยวกับตำบลท่าเกษมของเราหมดเลยค่ะ เข้าไป ชมกันได้แล้วก็กดไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ